ชีวิตนี้เราทำดีแล้วไม่ต้องไปอยากได้อะไรมันถึงจะดีที่สุดแต่ถ้าไปอยากได้สิ่งนั้นสิ่งนี้ตอบแทนแล้วก็ซวยที่สุดในโลก นะ เล่มที่27ข้อที่338ถึง339นะเอา338กันแล้วกัน เล่มที่27ข้อที่338มาดูว่าพระพุทธเจ้าตรัสไว้ยังไงพระพุทธเจ้าตอนเป็นพระโพธิสัตว์ได้ พบความจริงอันนี้ ความปรารถนาไม่มีที่สิ้นสุดเล่มที่37เล่มที่27ข้อที่338บุคคลเห็นสิ่งใดไม่ปรารถนาสิ่งนั้นอันหนึ่งบุคคลไม่เห็นสิ่งใดย่อมปรารถนาสิ่งนั้นนะ บุคคลไม่เห็นสิ่งใดย่อมปรารถนาสิ่งนั้น เราเข้าใจว่าบุคคลนั้นจักท่องเที่ยวไปอีกนาน อยากได้สิ่งใดก็จักไม่ได้สิ่งนั้นเลยนี่ใครอยากได้อะไรจะไม่ได้สิ่งนั้นเลย นะ เอาไล่ไปตรงนี้ว่าบุคคลเห็นสิ่งใดไม่ปรารถนาสิ่งนั้นคือใครที่ได้อะไรมาแล้วนะมันจะเบื่อ นะถ้าได้มามากๆมากๆทีแรกมันก็อยากได้อยู่ อยากได้ได้มาโอ้ยดีใจแวบเดียวหมดไปยิ่งถ้าได้เป็นประจำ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 มันจะเบื่อมันจะไม่อยาก นี่แหละบุคคลเห็นหรือได้สิ่งใดไม่ปรารถนาสิ่งนั้นมันเบื่อมันจะไม่อยากอันนึง บุคคลไม่เห็นสิ่งใดย่อมปรารถนาสิ่งนั้นก็คือพอไม่ได้นานเข้านานเข้าเป็นไงมันจะอยากมันจะไม่เบื่อ นี่สลับไปสลับมาอย่างนี้แหละกิเลสนะถ้ายังไม่ได้ก็กลัวจะไม่ได้โอ้อยากได้กลัวจะไม่ได้ ได้มาโอ้ดีใจแวบหนึ่งละลายไปจากนั้นก็ นานเข้านานเข้าได้มากๆก็เบื่อเหมือนจะไม่อยาก พอไม่ได้นานเข้านานเข้าเป็นไง อยากเหมือนจะไม่เบื่อมันไม่เที่ยง ก็อยู่อย่างเงี้ย เราเข้าใจว่าบุคคลนั้นจะท่องเที่ยวไปอีกนาน <laughs> คือท่องเที่ยวอยู่ในทุกข์ไปอีกนาน นะอีกนานเลย นะมันก็จะกลัวจะไม่ได้ตามที่อยากได้ก็กลัวจะหมดไปอย่างนั้น อ้าวทีนี้ อยากได้สิ่งใดก็จักไม่ได้สิ่งนั้นเลยนี่แหละนี่แหละฟัน พระพุทธเจ้าฟันธงเปี้ยงเลยพระโพธิสัตว์ อยากได้สิ่งใดก็จักไม่ได้สิ่งนั้นเลย นะ นี่เป็นสัจจะอย่างนี้นะคือถ้าเราอยากได้เนี่ยมันจะไม่ได้นะ อยากได้ปุ๊บเป็นไงมันกลัวจะไม่ได้ได้ก็กลัวจะหมดไปใช่ไหม มันเป็นความดีหรือความชั่วนี่กลัวเนี่ยเป็นความชั่วเป็นความทุกข์เป็นวิบากร้าย นะใจก็เป็นทุกข์กล้ามเนื้อไปเกร็งตัวบีบทุกข์ออกเลือดลมไหลเวียนไม่สะดวกร่างกายเจ็บป่วยอยากได้มากๆทำไม่ดีในทุกเรื่องเหนี่ยวนำให้คนอื่นเป็นตามโอ้ กลายเป็น วิบากร้ายดึงเรื่องร้ายมาใส่ตัวเองและผู้อื่นตลอดกาล มันเป็นวิบากร้ายตลอดกาลนั่นแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากได้มันก็ยิ่งไม่ได้ เพราะมันเป็นวิบากร้าย ดันสิ่งดีออกไป แต่บางครั้งเราอยากได้แล้วมันได้เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่ามันเป็นวิบากดีเก่านะไม่ใช่เกิดจากอยากได้นะ มันเป็นวิบากดีเก่าที่ออกฤทธิ์ให้ นี่ถ้าแล้วจริงๆอ่ะ เขาได้น้อยกว่าที่ทำมาได้น้อยได้ช้ากว่าที่ทำมาเพราะอะไรเพราะว่ามี วิบากร้ายจากความอยากนี่แหละดันออกไปอยู่ มีวิบากร้ายจากความอยากนี่ดันออกไปถ้าเราไม่อยากมันจะได้เร็วกว่านั้นเยอะกว่านั้นอีก จะได้เร็วกว่านั้นเยอะกว่านั้นแต่พอไปอยากมันก็เลยดันออกไปมันเลยได้ช้า ได้น้อยได้ช้ากว่าที่ทำมาอย่างนี้เป็นต้น ความอยากเนี่ยมันขวางไม่ให้เราได้เช่น เคยไหมของเราหาย เราทำของหาย ทำของหายเสร็จเป็นไงโอ้ทำของหายก็อยากได้อยากเจอกลัวไม่เจอกลัวไม่เจอกลัวไม่เจอ ส่วนใหญ่เจอหรือไม่เจอ ไม่เจอส่วนใหญ่ไม่เจอ เสร็จแล้วเป็นไงเราก็วางใจได้ไม่ได้ก็ได้วะไม่เจอก็ได้วะ ส่วนใหญ่เจอหรือไม่เจอเจอเป็นส่วนใหญ่ ของหายเหมือนกันแต่ไม่เหมือนกันเนาะ อยากได้กลับไม่ได้แต่พอไม่อยากได้เป็นไงกลับได้เห็นไหมเรามันกลับหัวกันอยู่ตรงเนี้ยกลับอยู่ตรงเนี้ย นี่มันเป็นพิสูจน์ได้นี่เกือบ 100% แล้วนะเป็นอย่างเงี้ย 90% ขึ้นไปจะเป็นอย่างนี้ แต่มันจะมีประมาณสัก 10% นะที่มันจะไม่เป็นไปตามนั้นเพราะอะไรเพราะมันมีวิบากดีร้ายออกฤทธิ์เช่น เราอยากได้ แล้วเราก็ได้ ของหายเราอยากเจอส่วนใหญ่เราไม่เจอ นั่นแหละมันเป็นวิบากร้ายที่ดันออกไปแต่บางครั้งมันเจออยู่เพราะอะไร วิบากร้ายนั้นดันวิบากดีออกไปนะได้ไม่หมด นะมันมีวิบากดีบางอย่างที่มีฤทธิ์มากออกฤทธิ์ให้เราเจอ ที่เราทำมาแล้วก็ออกฤทธิ์ให้เราเจอ อย่างนี้เป็นต้นนะ เราก็สามารถที่จะเจอได้แต่มันนานๆทีหนึ่งหรอกถ้าเราอยากได้นี่ส่วนใหญ่มันจะไม่ค่อยได้ นะอย่างนี้เป็นต้นมันที่มันได้บางครั้งบางคราวเพราะมีวิบากดีออกฤทธิ์ให้ ซึ่งจริงๆเราควรจะได้ เร็วกว่านั้นแล้วก็มากกว่านั้นด้วย ควรจะได้เร็วกว่านั้นมากกว่านั้นมันก็ไม่ได้เพราะวิบากร้ายดันออกไปมันเลยช้าหน่อย อย่างนี้เป็นต้น นะเช่นบางทีนะ หมวกก็อยู่ในหัวนี่แหละนะหาเข้าไปหมวกอยู่ไหนหมวกอยู่ไหน แว่นตาก็เหน็บอยู่ในหัวนี่แหละนะอยู่ไหนอยู่ไหนของก็อยู่ในกระเป๋านั่นแหละ ล้วงเข้าไปอยู่งั้นไม่เจอสักที นะ มันเป็นยังไงนะวิบากมีจริงนะ มันไม่เจอ แต่พอเราเลิกอยากได้เป็นไงโอ้นี่อยู่ในหัวนี่เองหมวกแว่นตาของ <laughs> อยู่ในกระเป๋านั่นแหละ <laughs> อย่างนี้เป็นต้นนะคราวนี้หาเจอเห็นไหม ความไม่อยากได้เป็นวิบากดีความอยากได้เป็นวิบากร้าย ความอยากได้เป็นวิบากร้ายความไม่อยากได้เป็นวิบากดี เนี่ยใครฉลาดอยากได้วิบากดีหรือวิบากร้าย อยากได้วิบากดีก็จง เลิกอยากได้ซะ <laughs> เลิกอยากได้เป็นวิบากดีถ้าอยากได้เป็นวิบากร้ายไม่อยากได้เป็นวิบากดี นั่นน่ะ เป็นอย่างนั้น อ้าวทีนี้บางครั้งเอาของหายพอเราไม่อยากได้ไม่ได้ก็ได้ว่าส่วนใหญ่เราก็เจอใช่ไหมแต่ก็มีบางครั้งไม่เจอเพราะอะไร นะเป็นวิบากดีก็จริงแต่วิบากร้ายยังออกฤทธิ์ นะวิบากร้ายยังออกฤทธิ์มันก็ไม่เจอมันก็ธรรมดา บางครั้งมันก็เป็นอย่างนั้นแต่ส่วนใหญ่เราจะเจอแต่บางครั้งมันก็ไม่เจอ เพราะ วิบากร้ายมันออกฤทธิ์ได้มาก ถ้า เรายังอยากได้อยู่มันจะแย่กว่านั้นอีก มันจะแย่กว่านั้นอีก นะ ถ้าเราอยากได้มันจะแย่กว่านั้นอีกมันจะ โอ้โห มันจะเสียหายกว่านั้น เพราะมันจะไปรวมกับวิบากร้ายของความอยากได้ แต่เนี่ยนะ <coughs> เราไม่อยากได้นะเราไม่อยากได้ ใช่ไหมแล้วส่วนใหญ่เจอแต่บางครั้งไม่เจอเพราะวิบากร้ายออกฤทธิ์ นั่นแหละถูกแล้วถ้าเราไปอยากได้มันยิ่งแย่เข้าไปใหญ่ นะ วิบากร้ายที่ออกฤทธิ์แรงมันก็ทำให้ไม่เจอ ก็เป็นธรรมดาอย่างนั้น แต่ถ้าโอ้โหวิบากดีจากความ ไม่อยากได้นี่ออกฤทธิ์ได้มากดันร้ายออกส่วนใหญ่เจอนะนี่เป็นสัจจะอย่างนี้ เพราะก็เป็นความลึกซึ้งว่า อยากได้จริงๆนะมันไม่ได้หรอก ก็พระพุทธเจ้าก็ตรัสอยากได้สิ่งใดจักไม่ได้สิ่งนั้นเลยท่านวางอย่างนี้นะ เนี่ยลองสวิตช์มาดูสินะคำของท่านเนี่ย นะลองสวิตช์มาที่ PowerPoint ดูสินะ อยากได้สิ่งใดจักไม่ได้สิ่งนั้นเลย นี่คนไม่รู้จัก รหัสลับสุดขอบฟ้า อยากได้สิ่งใดจักไม่ได้สิ่งนั้นเลย เพราะฉะนั้นไอ้ที่ได้นะมันเกิดจากเราอยากได้เปล่าไม่ใช่มันเกิดจากวิบากดีที่ทำมาไม่อยากได้ก็ต้องได้ เป็นวิบากดีที่ทำมาแต่ว่า วิบากร้ายนี่ไปดันออกความอยากได้นี่ไปดันออกจึงได้น้อยได้ช้ากว่าที่ทำมา แต่ถ้าเราไม่อยากได้จะได้มากได้เร็วกว่านั้นนี่ใครฉลาดนะ ถ้าไม่อยากได้จะได้มากได้เร็วกว่านั้น นี่แหละละบาปบำเพ็ญกุศลทำใจให้ผ่องใสไป นะวิบากดีจะให้อะไรเท่าไหร่ก็แล้วแต่เขา เขาจะให้อะไรเท่าไหร่วางเลยปล่อยวางเลยเขาจะให้อะไรตอนไหนแล้วแต่เขา นะ ไม่ต้องไปกำหนดเขาจะให้อะไรเท่าไหร่แล้วแต่เขา นะเขาให้มาแล้วก็ นะกินน้อยใช้น้อยที่สุดที่แข็งแรงที่สุดเก็บไปน้อยที่สุดที่จะไม่ฝืดเคืองแล้วก็ ที่เหลือแบ่งปันเกื้อกูลช่วยเหลือผู้อื่นต่อไป นะ 339บุคคลได้สิ่งใดไม่ยินดีด้วยสิ่งนั้นปรารถนาสมบัติใดก็ติเตียนสมบัติที่ได้มานั้นเพราะขึ้นชื่อว่าความปรารถนามีอารมณ์ไม่สิ้นสุด เราขอกระทำความนอบน้อมแด่ท่านผู้ปราศจากความปรารถนาโอ้โหนี่ โอ้ต้องนอบน้อมแด่ท่านผู้ปราศจากความปรารถนา นะผู้ที่ไม่อยากได้ นะ ก็คืออันนี้ก็คือบุคคลได้สิ่งใดไม่ยินดีด้วยสิ่งนั้น ปรารถนาสมบัติอันใดก็ไม่ติเตียนสมบัติที่ได้มานั้น นะ <coughs> ก็ติเตียนสมบัติที่ได้มานั้นเพราะขึ้นชื่อว่าความปรารถนามีอารมณ์ไม่สิ้นสุด อันนี้หมายถึงว่าคนทั่วไปนะ บุคคลได้สิ่งใดไม่ยินดีด้วยสิ่งนั้นก็คือถ้าได้สิ่งนั้นมากๆๆๆๆไปไงมันจะเบื่อมันจะไม่อยากกันแล้วมันไม่ยินดีมันเบื่อมันจะไม่อยากกันแล้วปรารถนาสมบัติอันใดก็ติเตียนสมบัติที่ได้มานั้นคือ อะไรอยากได้อย่างอื่นมันจะติเตียนไอ้ตัวที่ได้มาแล้ว นะอย่างนี้เป็นต้น ปรารถนาสมบัติอันใดเนี่ยมันจะติเตียนสมบัติที่ได้มานั้นอะไรที่ได้มาแล้วมันก็ติเตียนอย่างนั้นมันอยากได้อันใหม่ พอได้อันนั้นมาเสร็จเป็นไงมันก็ติเตียนอันที่ได้มานั่นแหละ <laughs> พอได้มาเสร็จมันก็ดีใจแวบหนึ่งเสร็จแล้วเป็นไงหลังจากนั้นมันก็ติเตียนใช่ไหมเฮ้ยไม่ดีเลยใช่ไหมเฮ้ยไม่ดีเลยอะไรก็แล้วแต่นะหรือดีก็มันไม่ดีแล้วมันไม่อยากได้แล้วนะ มันไม่อยากได้มันอยากได้อันใหม่ มันอยากได้อันใหม่มันไม่อยากได้อันเก่า พอเข้าใจไหม มาได้แล้วมันก็ติเตียนเอ้ยอันอื่นดีกว่าอันนี้ไม่ดีอย่างเงี้ย นะมันเป็นอย่างนั้นแหละ คนเราเป็นอย่างนั้นพอขึ้นชื่อว่าความปรารถนามีอารมณ์ไม่สิ้นสุดมันไม่รู้จบไม่รู้แล้วหรอกนะมัน พอใจชั่วคราวแล้วจากนั้นมันก็เบื่อแล้ว นะมันไม่สิ้นสุด เพราะฉะนั้นเราขอกระทำความนอบน้อมแด่ท่านผู้ปราศจากความปรารถนาโอ้โหนี่พระโพธิสัตว์นอบน้อมกับท่านผู้ที่ ปราศจากความปรารถนานะปราศจากความอยากได้ เพราะนั่นนะมันเป็นสุขที่สุดในโลกแล้วนะ อ้าวนะ โอ้โหวันนี้ก็ได้เหลี่ยมนั่นมุมนี้ก็เก็บเอาเองนะไม่รู้ฟังทันหรือเปล่านะ ไม่รู้กี่เหลี่ยมกี่มุมมะเนี่ย นะจุลศีลก็โอ้โหหลายข้อเชียวนะ อ้าวแถมปิดท้ายนะเรื่องอาชีพตกลงนี่แหละ การพ้นการเอาลาภต่อลาภ ลาเพนะลาพังนิชิคิงสนตาพ้นการเอาลาภแลกลาภทำแบบนี้แหละ นะเราให้ด้วยใจที่บริสุทธิ์ไม่ต้องไปอยากได้อะไรตอบแทน นั่นแหละ ไม่ว่าเหลี่ยมไหนมุมไหน ที่อธิบายไปแล้วเมื่อกี้นี้ ต่อไปอันสุดท้ายก็คือมิจฉาวนิชาห้า พระไตรปิฎกเล่มที่22วณิชาสูตรข้อที่177นะอันนี้ อาชีพที่การค้าขายที่ไม่ควรทำ มันมีวิบากร้าย มีอะไรบ้างนะ ค้าขายศาสตราอาวุธสัทธวนิชา ค้าขายสัตว์เป็นสัตตวนิชาค้าขายเนื้อสัตว์มังสวนิชาค้าขายของเมามัชฌวนิชาสิ่งที่มอมเมาความโลภโกรธหลงอ่ะ สิ่งที่ไม่จำเป็นต่อชีวิต มันมีโทษมีภัยมอมเมาความโลภโกรธหลงมัชฌวนิชา ค้าขายยาพิษวีสวนิชา เนี่ยการค้าขายที่ไม่ควรทำ ผู้ใดเลิกได้เลิกเลยดีที่สุดไปทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อชีวิตทำการค้าขายที่ถูกศีลห้า ขึ้นไปนะที่เป็นประโยชน์ต่อชีวิตดีกว่า นะสิ่งเหล่านี้เป็นโทษ ต่อตนเองคนอื่นสัตว์อื่นนะมีวิบากร้าย นะถ้าเราไม่ทำได้ก็ดีที่สุด ถ้าท่านใดมีความจำเป็นต้องทำอยู่เพราะว่าต้องเลี้ยงชีพด้วยอาชีพเหล่านี้อยู่ก็ อย่าเพิ่งเลิกถ้ามันจำเป็นต้องทำอยู่ก็ทำไปก่อนอย่าเพิ่งเลิกนะ โดย เราจะทำยังไงต่อเราก็เพิ่มศีลเราให้ดีละโทษทำประโยชน์ ต่อตนเองคนอื่นสัตว์อื่น นะทั้งด้านจิตใจร่างกายเหตุการณ์ เท่าที่เราทำได้เพิ่มศีลขึ้นไปแล้วค่อยๆหาอาชีพอื่นเพิ่มเติมว่าเอ๊ะจะมีอาชีพไหนนะที่จะเหมาะสมกับเรานะที่มันจะมีรายได้เข้ามาทดแทน ถ้าได้อาชีพที่มีรายได้ทดแทนมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นแล้วเราก็ค่อยลดละอาชีพมิจฉาวนิชาห้านี้ไปอย่างนี้เป็นต้น แล้วก็ทำใจอย่าไปยินดีในการทำอาชีพนั้น เราอย่าไปยินดีในการทำอาชีพนั้นให้เรายินดีในการชดใช้วิบาก มันยังมีวิบากที่จะต้อง ชดใช้อยู่ นะยังมีวิบากต้องชดใช้อยู่ที่จะต้องทำอาชีพนั้นอยู่ก็ชดใช้วิบากไป หมดวิบากเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนะมันก็จะมีช่องที่เราจะได้ นะจะได้ ทำอาชีพที่ดีต่อไป นะทำใจอย่างนั้นนะไม่ต้องไปใจร้อนเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น <coughs> นะ เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นไม่ต้องไปใจร้อนอะไรทั้งสิ้นนะ เราก็จะสบายใจ นะปฏิบัติศีลเราให้ดีท่านั้นไม่ต้องไปกลัวกังวลหวั่นไหวอะไร นะมันจะมีช่องของมันเองนะเพิ่มศีลให้ดีเดี๋ยวก็มีช่องป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก ก็จะมีช่องทาง นะ ที่จะมาชดเชย แล้วก็พยายามอะไรที่ลดละพยายามลดละตัวที่มันเป็นโทษเป็นภัย ให้ได้มากเพิ่มตัวที่เป็นประโยชน์ให้ได้มากในอาชีพของเรานั้น นะอะไรที่มันเป็นโทษเป็นภัยที่เราลดละได้ก็ลดละ นะอะไรที่เป็นประโยชน์ได้ก็ทำได้ก็ทำ นะ และพยายามอย่าให้มัน รุ่งเรืองมากนะอาชีพของเราเนี่ยนะ ให้มันรุ่งริ่งเขาไว้ อย่าให้มันรุ่งเรือง <laughs> อาชีพที่มันผิดนี่นะอย่าให้มันรุ่งเรืองให้มันรุ่งริ่งเขาไว้นะให้มันเอาแค่พอกินพอใช้อย่าให้มันรุ่งเรืองมันนรกเยอะ <laughs> ให้มันรุ่งริ่งเขาไว้นะเอาแค่พอกินพอใช้ก็ พอนะเอาละพอละ ทีนี้เรามาดูนะเรามาดูท่านผู้ชมทางบ้านบ้าง